อ่าประกบนอกเสร็จนะ ตัวบนอ่ะเมื่อกี้เราเราไขไปแล้ว มันก็โอเคอยู่ ใช่ไหม มันก็จะง่ายหน่อย นี่ดูอยู่นี่ อ่ะโอเค กินหน่อยหน่อยละ ประคองไว้นะ แต่มันร่วงของใหม่ด้วย เอาไม่ใช่ด้วยเฮียผิดรูด้วย เห็นมีแค่สามตัวใช่ไหมครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ มันมีตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับ แอบอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ไปดึงแล้วมันไม่ออกนะเห็นไหม นี่ อันนี้ก็ยังไม่มีเกลียวเห็นไหมแต่ว่าเนี้ยเดี๋ยวผมจะไขแค่สองเกลียวพอ สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ ตามภาพเลยนะ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนกระจกมองข้างนะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรนะ คิดว่านิดนิดหน่อยหน่อยๆนะ เอาไปเอามามันมีนะครับ อันนี้ผมดึงปลั๊กออกมาแล้วนะครับ ปลั๊กที่ผมจับเนี่ยมันจะเป็นปลั๊กลำโพงนะ เห็นไหมที่มันอยู่ตรงข้อหูช้างอะนะ เราถอดปลั๊กอันนี้ออกเสร็จแล้วเราก็ถอดตัวปลั๊กด้านในที่เป็นสีเทาๆออกนะครับ น็อตเขามีสามตัวนะ ตอนที่เห็นตอนแรกนะ มีแค่สามตัว มีตัวนี้ ตัวข้างล่างปลั๊กนะครับ นะ แล้วก็ ตัวด้านซ้ายที่ผมเอาลูกยางออกนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าอยากจะให้ง่ายนะ ถอดแผงประตูออกก็ได้นะครับ แล้วก็ไขน็อตตัวล่าง แต่ว่า ผมก็ฝืนไขมันอยู่งั้นนะผมอยากจะรู้มันจะเอาออกได้ไหม ตกลงเนี่ย ผมไขจะหลุดออกมาเลยนะ คือมันก็ ไม่ต้องไม่ต้องแกะแผงประตูก็ได้นะครับ แต่ว่ายากหน่อย แล้วก็ต้องระวังหน่อย คือบางทีอ่ะ ไขจนมันสุดออกมาแล้วนะ แล้วน็อตมันร่วงไปก็ต้องรื้อแผงอยู่ดีนะครับ ถ้าจะถ้าจะไม่รื้อก็ระวังระวังนิดนึงครับ ผมก็เนี่ยผมใช้ประแจไขแล้วมันฝืดนะ มันต้องเราต้องเราต้องใช้ไม่ไม่ใช่ประแจละเขาเรียก อ่า ประแจดาวเออไม่ใช่ไม่ใช่ประแจเขาเรียกประแจดาวปากมันเป็นประแจดาวนะไม่ใช่หกเหลี่ยม ผมต้องไขจนสุดตัว คือเอามือหมุนเนี่ยเนี่ยหมุนไม่ออกครับ ต้องเอาต้องเอาประแจดาวไขเรื่อยๆครับ เพราะว่ารูมันค่อนข้างฝืดนะครับ เดี๋ยวตามดูท้ายคลิปนะว่าทำไมรูมันถึงฝืดนะ
คันเร่งอ่ะ
เนี่ยผมไขจนหลุดเลยนะครับเนี่ยสามตัวผมเลือกไขจากไอ้ตัวเนี้ยตัวเป็นตัวแรกนะที่เหลือผมก็ไขอีกสองตัวตามนะครับ
คันเร่งไฟฟ้าเหรอ มี
เห็นมีแค่สามตัวใช่ไหมครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ มันมีตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับแอบอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ไปดึงแล้วมันไม่ออกนะเห็นไหม ตอนแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายอะนะ คืองี้ อันนี้คือกระจกใหม่นะครับ ที่เราจะใส่นะ ไม่รู้แท้เปล่าอ่ะ แต่น่าจะแท้แหละ เพราะว่าไอ้ยี่ห้อนี้มันไม่ค่อยมีของเทียบ ปัญหาคือนี่ ผมให้ดูนี่ เมื่อกี้ตอนที่ประกบเข้ามาผมก็ไม่เห็น มันมีแต่รูนะ มันไม่มีเกลียวเห็นไหม เราต้องทำเกลียวให้เขานะ ก็คือเอาน็อตเนี่ยมาไขใหม่เข้าไปเนี่ย เนี่ยผมไขไปแล้ว เดี๋ยวผมจะคลายตัวนี้ออกมาให้ดูนะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องดีๆกันนะ ผมก็เพิ่งสังเกต <coughs> ตอนแรกไขว่าทำไมมันปีนปีนวะ มันไม่ทำเกลียวมา มันให้เราไขน็อตเดิมเนี่ยสร้างเกลียว เพราะฉะนั้นเราต้องมาไขข้างนอกก่อนนะครับ อันตรายชิบหายเลยพูดตรงๆเลยนะ นะเอาท่านี้ดีกว่า ต้องการต้องการความมั่นคง ท่านี้แล้วกัน อ่า นี่ท่านี้แล้วกันอ่ะ ต้องการความมั่นคงแล้วเอาขาหนีบไว้เลย เนี่ย ผมจะคลายออกมาให้ดูนะ รูบนตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะมีเกลียวเหมือนกัน เนี่ยผมใช้น็อตตัวนี้ทำเกลียวเนี่ยนะ เนี่ย ข้างล่างมันก็ไม่มีเกลียวเนี่ยเราต้องเอาตรงนี้ไขเข้าไปก่อนนะครับไขทำเกลียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็น ประแจไอ้ไม่ใช่เป็นประแจเป็นหกไอ้ ชุดบล็อกดีกว่ามันจะได้แข็งแรงกว่านะครับเวลาเราไขอ่ะ ทำไมทำไมไม่ทำเกลียวมาให้แต่แรกเลยก็ไม่รู้เนาะ ดีนะเป็นเหล็กหล่อ โอเคนะนี่สุดเกลียวละ ประมาณนี้แหละเพราะเดี๋ยวเราไขเราต้องไขน็อต ขันเข้าไปให้สุดเหมือนกันนะ ก็จะประมาณนี้ วิธีทำเกลียวอ่ะไขออกไขเข้าไขออกแต่อันเนี้ยมันไขลงมาแล้ว คือมันต้องทำทำเกลียวลงไปก่อนนะ ให้มันได้สักสองเกลียวก่อนแล้วค่อยไขไขเข้าไขออกนะแต่ว่าเนี้ยผมไขเดินหน้าไปทีละ นี้เราเอามันออกก่อน อ่ะนี่ เห็นไหมได้เกลียวจนสุดแล้วเห็นไหม อันนี้มีเกลียวแล้วอีสองตัวนี้ยังไม่มีเกลียวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องทำเกลียวให้เขาก่อน นี่นะ ตัวนี้ เห็นไหมไม่มีเกลียวนะ อึ๊บสูงนิดนึงได้ไหมเออนี่อ่ะมันไม่มีเกลียวนะเห็นไหม นี่ตัวแรกผมฟุกนะเนี่ยผมไขตรงนะ เนี่ย คือจริงๆแล้วอ่ะเขาต้องการให้เราไขอัดเข้าไปเลย มันจะได้แน่น ไขน็อตเข้าไปเลยเนี่ย แต่ผมก็เสียวผมเอามาทำเกลียวเอาผมเอามาทำทางก่อน เกียร์กลัวมันจะบิด เพราะว่าเนี่ยไขแล้วมันร้อนด้วยนะเนี่ย และน็อตตัวเนี้ยเราไม่ได้รื้อเราไม่ได้รื้อประตูออกนะเพราะฉะนั้นน็อตตัวนี้จะไขยาก ตัวนี้ทำเกลียวลงไปจนถึงสุดเลยนะ พยายามจับให้มั่นๆนะเพราะว่ามันต้องแบบอย่างเงี้ย จริงๆแล้วนะผมจะบอกว่า เราทำเกลียวข้างหน้าแค่สองสามเกลียวพอนะ เสร็จแล้วเราไขเข้าไปเลยแต่ว่าตัวเนี้ยผมไม่ได้รื้อประตูออกนะครับผมก็เลยต้องการให้เกลียวมันเข้าไปสุดส่วนตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำแค่สองสามเกลียวแล้วเดี๋ยวเราจะไปไขที่รถนะ มันก็ได้อยู่ คือเราเรามาทำเกลียวจากตรงนี้ก่อนอ่ะเพราะว่าถ้ามันถ้าเราไปตรงนู้นเลยอ่ะ แล้วเวลาไขถ้าไขไม่ตรงงานเข้าเลยนะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีอะไรเนี่ยเลยไม่ได้ถ่ายแบบถ่ายแบบ นิดๆนะนึกว่าจะคลิปสักนาทีนึงเสร็จอะไรเงี้ยนะโอ้โห มาเจอเกลียวนี้เข้าไป จุก ช่างอย่างเราๆนะ เกลียดมากเลยนะไอ้ไขน็อตแล้วปีนเกลียวแล้วแม่งไขไม่ได้เนี่ยโอ้โห เพราะฉะนั้นต้องปานีหน่อยนะครับ โอเค แต่เกลียวสวยนะเกลียวลงไปแล้วเกลียวสวยนะ อ่ะเหลืออันนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ อันนี้ก็ยังไม่มีเกลียวเห็นไหมแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะไขแค่สองเกลียวพอ แค่มาเริ่มทำทางได้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะพอแล้วเดี๋ยวผมจะไปไขอัดเอาที่รถ มันจะได้แน่น เอาให้ตรง ปึ๊บ นี่นะ โอเคเนี่ยแค่นี้พอละ เดี๋ยวเราไปไขที่รถกันครับ ดีนะแง้มกระจกไว้ ถือน็อตไว้ตัวก่อนทำงานคนเดียวทำอย่างนี้ อ่าประกบนอกเสร็จนะ ตัวบนอ่ะเมื่อกี้เราเราไขไปแล้วมันก็โอเคอยู่ ใช่ไหม มันก็จะง่ายหน่อย นี่รูอยู่นี่ อ่ะโอเคกินหน่อยหน่อยละ ประคองไว้นะ แต่มันร่วงของใหม่ด้วยเอาไม่ใช่ด้วยเฮียผิดรูด้วย รูมันอยู่นี่ อ่ะผมใส่รูนี้ก่อนเลย นะ เสร็จแล้วผมไขรูล่างรูล่างเนี่ยไขยากเพราะว่าเราไม่ได้แกะ เราได้แค่เอามือหมุนหมุนมันนะ ดีนะว่าเราทำทางไว้ก่อนถ้าเราไม่ทำทางนะ พูดเลยอีอันเนี้ยไขยากโคตร เพราะมันจะเอามือหมุนไม่ได้เลยมันต้องใช้ประแจแล้วก็ออกแรงอย่างเดียวเลย เนี่ยเสร็จแล้วเราก็อย่างนี้เนี่ยด้วยความที่แบบว่ามันพอไขได้นะผมก็เลยไม่ได้แกะมันออก แต่ว่าก็จะเอาพูดง่ายๆอ่ะ ก็จะก็จะใช้เวลานิดนึงน่ะในการในการไขมันอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเราเล่นตัวนี้ก่อน ตัวสุดท้ายนี่เมื่อกี้เราทำทางไว้สามเกลียวใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไขยาก มันชิดไปนิดนึง ต่อด้ามออกมาหน่อยมันชิดไปนิดนึงเมื่อกี้มันจะไขยาก พอตึงมือพอนะไม่ต้องไม่ต้องฝืนมันลงไปเยอะ ตัวนี้แหละตัวยาก มันไม่มีมุมไขไม่ใช่หรอ โอเคเรียบร้อยครับ ตัวเล็กข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะที่มันซ่อนอยู่ เสียบปลั๊กคืนครับลองก่อน ออนกุญแจ โอเค พับได้ปรับได้นะครับเรียบร้อยใช้ได้ปกติ เสียบคืนครับ เรียบร้อย อุดยางอันนี้นะ ตอนแรกผมไขมือด้วยตอนแรกผมจะดึงประตูออกผมไม่ดึงอะ ไขคืนครับ เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะ เปลี่ยนกระจก เรียบร้อย